สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินนะคะ ในคลิปที่แล้วมีสอนการถอนเงินจาก Biltman เข้าบัญชี True Money Wallet ข่าวดีค่ะ ตอนนี้ยอดเงินที่เรากดถอนเข้าแล้วนะคะ56บาท98 สตางค์ ส่วนหน้าตาของ Biltman จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือหน้าตาของ Biltman นะคะ ใครที่อยากเล่นนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป Biltman และแอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น ส่วนการถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 1 บาท นี่ ส่วนบันทึกการถอนจะอยู่ข้างบน สถานะคือถอนสำเร็จ แอปนี้มันมีให้ถอน 2 อย่างก็คือสีเขียว ธนบัตรสีเขียว แล้วก็เหรียญที่เป็นสีทอง เหรียญที่เป็นสีทองถอนได้แล้ว ส่วนธนบัตรสีเขียว ความคิดส่วนตัวมองว่ามันยาก เพราะว่าเงื่อนไขของเขาน่าจะเยอะ แต่ถ้าใครที่เคยเล่นเกมประมาณแบบนี้แล้วลองกดถอนดูมันถอนได้ก็เมนมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนเมนูอื่นๆของแอปนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนค่ะ เล่นเกมสะสมเหรียญง่ายๆเลย ก็ลองดูละกันสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถปล่อยผ่านไปได้ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตการถอนเงินของ Biltman ใครอยากเล่นลองเล่นดูได้ ใครชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ไม่น่าพลาดนะคะ